สำหรับท่านเจ้าของรถยนต์โตโยต้า วีออส ที่มีแผนจะเปลี่ยนยางเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ วันนี้จะพามาดูนะครับยางสำหรับรถยนต์ วีออส เนาะที่เน้นการใช้งานในเมืองนะครับ ราคาประหยัดไม่แพงครับผม นั่นก็คือยาง maxxis รุ่น MAP5 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลายดอกยางกันนะฮะ ก็ตัวนี้ลายดอกยางนะครับเขาจะเป็นยางประเภท ยาง comfort เนาะเป็นยาง eco car ยางที่แบบเน้นในเรื่องของความนุ่มสบายในการขับขี่นะครับ แล้วก็เสียงรบกวนต่ำ รวมถึงราคาประหยัดด้วยนะครับผมนี่เป็นตัวแก้มยาง นี่นะ MAP5 โอเค เหมาะกับคนที่ใช้รถในเมืองครับผมอาจจะเป็น น้องๆนักศึกษาคุณแม่บ้านนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศเนาะที่ว่าเช้าขับรถไปที่ทำงานแล้วก็เย็นกลับบ้านนะครับในต่างจังหวัดที่ก็จะเหมาะสมกับการใช้งาน ยางดอกแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดจะใช้งานแบบ ขับขี่ด้วยความเร็วสูงเช่นเซลล์หรือว่าคนที่ต้องไปกรุงเทพบ่อยๆเนาะเราก็จะมีอีกดอกหนึ่งแนะนำนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่เปลี่ยนยางmaxxis กับเราเนาะ4เส้นนะครับเราแถมประกัน100 วันให้ฟรีนะครับเจอแผลที่บาดเบียดบวมตั้มซ่อมไม่ได้เก็บลมไม่อยู่นะครับแล้วเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยเนาะรวมถึงบริการนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนนะครับฟรีตลอดอายุการใช้งานด้วยนะเอาไปใช้งานแล้วก็อาจจะ ศูนย์ไม่ตรงยังไงก็กลับมาให้เราดูให้ได้นะครับผม สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-793-8866 ครับหรือที่ LINE @MTCThai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆ Global House สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ